บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกๆท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจสำรวมกายวาจาใจให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม จะแสดงพระพุทธคุณ บทว่าภควา ในความหมายว่า ผู้จำแนกแจกธรรม นำ พระบรมศาสดา ได้ทรงจำแนกแจกธรรม อันเป็นปริยัติ และ ปฏิบัติ ซึ่งได้แสดงมา โดยปริยายคือทางอันหนึ่ง ซึ่ง มุ่ง ทางปฏิบัติ ทางปัญญา หรือ ทางวิปัสสนา ดังที่เรียกว่า วิปัสสนาญาณ ญาณคือความหยั่งรู้ อัน เป็นเหตุ เห็นแจ้ง เห็นจริง วิปัสสนาญาณนี้ เป็นปัญญาสิกขา ซึ่งเป็นยอดของสิกขาทั้งสาม การปฏิบัติ ธรรมะ เมื่อปฏิบัติ ให้ถึงปัญญา จึงจะเห็นธรรม คือสัจจะ ความจริงของจริง ที่พระพุทธเจ้า ทรงสั่งสอน ก็โดยมี ปริยัติ คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้านั่นแหละ เป็นเครื่องนำ เพราะฉะนั้น คำว่าปริยัตินี้ จึงต้องเป็นเบื้องต้นของปฏิบัติ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทั้งหมด เป็นปริยัติทั้งนั้น แต่ว่าเป็นพุทธปริยัติ คือปริยัติของพระพุทธเจ้า และแม้ คำสั่งสอนของ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ ท่านได้จำทรง บอกกล่าวสั่งสอนกันสืบมา จนถึงได้จารึกลงเป็นตัวอักษร เป็นหลักฐาน และก็เล่าเรียน บอกกล่าวสั่งสอนกันต่อมา ก็เป็นปริยัติทางนั้น และก็นับว่าเป็นพุทธปริยัติ เว้นไว้แต่ว่า ผู้ที่ บอกกล่าวสั่งสอน กัน ต่อมานั้น บอกกล่าวสั่งสอนผิด ไปจากที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ก็ไม่ชื่อว่าพุทธปริยัติ แต่ว่าเป็น คำสั่งสอนที่เรียกว่ากล่าวโต พระพุทธวจนะ พระพุทธเจ้าไม่ได้ตรัสสั่งสอนเอาไว้ ก็อ้างว่าพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ดังนี้ ก็ไม่ใช่เป็นพุทธปริยัติ เป็นสัทธรรมปฏิรูป สัทธรรมปลอม และแม้ว่า จะไม่อ้าง ว่าพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน แต่ครูอาจารย์ที่สั่งสอนกัน กล่าวสั่งสอนหรืออธิบายผิดไปจาก ที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน ไม่ไปตามคลองธรรม ของพระพุทธเจ้า ก็ไม่ชื่อว่าเป็นพุทธปริยัติเหมือนกัน เป็นความเห็นของอาจารย์นั้นๆเอง ไม่ใช่เป็น พุทธปริยัติ คือพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน เพราะฉะนั้น ท่านที่มีความเคร่งครัด ต่อ ความที่ จะ กล่าวผิดไป จากพระพุทธวจนะ จึงต้องอ้าง พระพุทธวจนะ ว่าพระพุทธเจ้า ตรัสไว้อย่างนี้อย่างนี้ อันมีที่มา จาก สัตถุศาสตร์ ซึ่งบัดนี้ ก็จารึกเป็นตัวอักษร คือพระไตรปิฎก อันเป็นที่รับรองนับถือกัน ทั่วไป ก็จะต้องมีที่อ้าง พระพุทธวจนะ จากพระไตรปิฎก เพราะฉะนั้น ธรรมเนียมที่พระเทศ จึงต้อง มีบทอุเทศ คือ เป็น พระพุทธภาษิต หรือสาวกภาษิต เป็นบาลี ตั้งนะโม สามจบ แล้วก็ยกเอาพุทธภาษิต หรือสาวกภาษิต อันรวมเรียกว่าพุทธศาสนสุภาษิตเป็นบาลี ขึ้นเป็นบทอุเทศคือเป็นหัวข้อ แล้วก็แสดงไป อันเป็นเครื่องแสดงว่า พระ ผู้แสดงนั้นไม่ได้ว่าเอาเอง แต่ว่า เป็นการแสดงอธิบาย ตาม คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า และก็ต้องระวังไม่ให้ออกนอกทาง พระพุทธาธิบาย คือความประสงค์ของพระพุทธเจ้า ที่ได้ตรัสสอนไว้นั้น และเมื่อ ได้มีพระพุทธภาษิตเป็นที่อ้างอิง แน่นอน ซึ่ง ผู้ฟังผู้ศึกษา ได้ทราบ แม้ว่าผู้อธิบาย จะอธิบาย ผิดเพี้ยนไปบ้าง แต่หัวข้อที่ตั้งไว้นั้นเป็นหลัก อันทำให้ผู้รู้ ที่ใคร่ครวญ ก็สามารถจะรู้ได้ ว่า อธิบายไปผิดถูกอย่างไร เพราะมีธรรมะที่เป็นแม่บท ตั้งอยู่ข้างหน้า เป็นแนวให้ผู้ที่ มีปัญญาใคร่ครวญ รู้ได้ เพราะฉะนั้น เมื่อ ยังอิง พระพุทธวจนะ พุทธศาสนสุภาษิตอยู่ เป็นหลัก โดยที่ยกออกมาให้ปรากฏ แก่ผู้ฟัง และผู้แสดงก็แสดงไป ก็ ย่อมจะ ยังพอรักษาพระพุทธศาสนา ให้ ดำรง เป็นความถูกต้องอยู่ได้ แต่ว่าถ้าจะทิ้งสมด ไม่มีอ้างอิงพระพุทธวจนะหรือพุทธศาสนสุภาษิต และแสดงอธิบายไปแสดงอธิบายไป ตามอัตโนมัติ คือตามความรู้ความเห็นของตน แต่อย่างเดียว แต่หากว่าถูกก็ถูกไปถ้าว่าผิด ก็ทำให้ เป็นสัทธรรมปฏิรูปขึ้น โดยที่ผู้แสดง ไม่จงใจก็ได้ แต่ว่า เพราะรู้เห็นมาอย่างนี้ ก็แสดงไปอย่างนี้อย่างนี้ ถ้าหากว่ารู้เห็นถูก ก็ถูก ถ้ารู้เห็นผิดก็ผิด เพราะฉะนั้น พระเถระผู้ที่เคร่งครัดมาตั้งแต่อดีต ท่านจึงประหยัด ตนในข้อนี้ ต้อง พึ่ง พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ในการแสดง อ้างเอาพระพุทธวจนะ เป็นหลัก ฐาน ยืนยัน อยู่ตลอดมา เพราะฉะนั้น การที่อ้างนั้น จะว่าเป็นปริยัติก็เป็นปริยัติ แล้วก็เป็นปริยัติจริงๆเป็นพุทธปริยัติ และแม้ คำสั่งสอนของใครของใคร ที่สั่งสอน เมื่อเป็นวาจาออกมา ก็เป็นปริยัติทางนั้น แต่ว่าขอให้เป็น พุทธปริยัติ หรือเป็นพุทธศาสนปริยัติ อย่าให้เป็นนอกศาสนา เป็นสัทธรรมปฏิรูปก็ใช้ได้ เพราะฉะนั้น การศึกษาให้รู้จักพระพุทธศาสนา ให้เข้าใจ อรรถะคือเนื้อความ ให้เข้าใจธรรมะคือข้อธรรม อันถูกต้อง จึงเป็นข้อสำคัญ จะทำให้การปฏิบัติธรรม เป็นธรรมานุธรรมปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติไม่ผิด ไปจาก พุทธปริยัติ ดังกล่าว วิปัสสนาญาณ นี้ เป็น วิปัสสนาญาณ นี้ เป็น จุดหมายอันสำคัญ ที่ จะต้องปฏิบัติให้ได้ให้ถึงน้อยหรือมาก พระพุทธเจ้า ก็ได้ ทรงจำแนก แจกธรรม คือทรงแสดง ทางปฏิบัติ เพื่อที่จะให้ได้ วิปัสสนาญาณดังกล่าวนี้ ดังที่ได้ แสดงอธิบาย มาโดยลำดับ โดยอ้างเอา พระพุทธภาษิต ที่ ตรัสไว้ ถึง ไม่ พะวงคิดถึงธรรมะที่เป็นอดีต ไม่หวัง ถึงธรรมะที่เป็นอนาคต เห็นแจ้งปัจจุบันธรรม ใน ที่นั้นๆในการนั้นๆในอารมณ์นั้นๆเป็นการปฏิบัติ หักกิเลส ดับกิเลส หักใจหรือดับใจ ดับตัวเรา ดับนามรูป ที่เป็นส่วน อดีต ที่เป็นส่วนอนาคต เห็นปัจจุบันธรรม เป็นอนิจจะ ไม่เที่ยงทุกขะเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวตน ก็เป็นการ ดับ กิเลสดับใจ ในปัจจุบันธรรม พระพุทธภาษิต ที่ อ้างและอธิบายมาโดยสังเขป โดยยกเอา เรื่องดับกิเลสดับใจ เข้ามารวมอยู่ ก็โดยที่ ได้ยกเอาจาก พระพุทธพยากรณ์ปัญหา ของอชิตมานพ ที่ตรัสสอน โดยความที่ว่า เพราะดับวิญญาณ ที่ใช้เรียกในภาษาไทยง่ายๆว่าดับใจได้ ก็ดับนามรูปได้ ทั้งดับสติปัญญา ที่ปฏิบัติเพื่อ ดับใจนั้นได้ด้วย ในข้อนั้นข้อนั้น ในเรื่องนั้นเรื่องนั้น ในอารมณ์นั้นอารมณ์นั้นดังที่กล่าวมาแล้ว ซึ่งเป็นแนวปฏิบัติอันเดียวกัน และเรื่อง ไม่หน่วงถึงอดีตไม่หวังถึงอนาคตนั้น ก็เป็นพระพุทธภาษิตที่ ตรัสแสดงไว้ เรียกว่า ภัทเทกรัตตสูตร พระสูตรที่ว่าด้วย มีราตรีเดียวอันเจริญ พระสูตรนี้ เป็นคาถาพุทธภาษิตไม่ยาวนัก และถือว่าเป็นหลักสำคัญ ในการปฏิบัติ ที่พระพุทธเจ้า ได้ทรงจำแนกแจกแจงแสดงไว้ เพราะฉะนั้น จึงจะยกเอา พระคาถานี้มาแปลให้ฟัง ว่าพระพุทธเจ้าตรัสไว้จริงๆนั้น อันเป็นที่นับถือว่าเป็นพุทธภาษิต ว่าอย่างไร ได้ตรัส ไว้ ว่า อตีตังนานวากเมยะ ไม่พึง พะวงถึง นวงเหนี่ยวใจถึง ธรรมะ หรือส่วนที่เป็นอดีต คือล่วงไปแล้ว คือล่วงไปแล้ว นับปฏิกังเค อนากตัง ไม่หวัง ถึง ธรรมะหรือส่วนที่เป็นอนาคต ยังไม่มาถึง ยะดะตีตัมปหีนันตัง ส่วน ที่เป็นอดีต ก็ล่วงไปแล้วอปปัตตัญจะอนากตัง ส่วนที่เป็นอนาคต ก็ยังไม่มาถึง ปัจจุปันนันจโยธัมมัง ส่วน ปัจจุบันธรรม คือธรรมะหรือส่วนที่เป็นปัจจุบัน ตัถะตัถะวิปัสสติ เห็นแจ้ง ใน ที่นั้นๆในการนั้นๆในอารมณ์นั้นๆอสังหิรังอสังกุปัง ไม่งอนแงน ไม่คลอนแคลน ตังวิธามนุบรูหเย พึงเจาะแทง ปัจจุบันธรรมนั้น พอกพูน ความเจาะแทง นั่น อัจเยวกิจจมาตปัง ความเพียร พึง เร่งรีบกระทำในวันนี้ทีเดียว โกยัญญามะระณังสุเว ใครเล่าจะรู้ว่า ความตายจะมาตะวันพรุ่งนี้ นะหิโนสังกรันเตนะ มหาเสเนนมัจจุนา ความผัดเพี้ยนด้วยความตาย อันมีเสนาใหญ่ มิได้เลย อัจเยวกิจจมาตปังโกยัญญามรณังสเวนะหิโนสังกรันเตนะมหาเสเนนมัจจุนา เอวังวิหาเรมาตาปิง ผู้ที่ มีความเพียรไม่ย่อหย่อน อยู่อย่างนี้ อโหรตะมตันดิตัง ทั้งกลางวันและกลางคืน ตังเวภัตเดกรัตโตติ ตังเวภัตเดกรัตโตติ สันโตอาจิคเตมุนี พระมุนี เรียก ผู้ที่ มีความเพียรไม่ย่อหย่อนนั้น ว่า เป็นผู้สงบ เป็นผู้ที่มีราตรีเดียวเจริญ ดังนี้ นี้เป็นพระพุทธภาษิตที่เป็นคาถา ซึ่งบรรจุ ถ้อยคำไม่มาก แต่ว่าแสดงแนวปฏิบัติ เป็นอย่างดียิ่ง และเพราะเหตุที่ แนวปฏิบัติ ที่แสดงไว้ ใน พระพุทธภาษิตนี้ เมื่อปฏิบัติ ไปตามนี้แล้ว ก็จะเป็นผู้ที่ มีความเจริญ ใจ ตลอดราตรี ซึ่งมีความหมายความซึ่งมีความหมายว่า ตลอดทั้งกลางวันกลางคืนนั่นแหละ เพราะว่า จิตใจ นี้ เมื่อไม่ได้อบรม ตามพระพุทธภาษิตนี้ ย่อมเป็นจิตใจ ที่ ประกอบไปด้วยอกุศลวิตกต่างๆนวงเหนี่ยวถึงอดีตบ้างหวังถึงอนาคตบ้าง งอนงันคลอนแคลน ยินดียินร้าย อยู่ในปัจจุบันธรรมบ้าง เมื่อเป็นเช่นนี้ จึงเป็นจิตใจที่กระสับกระส่าย วุ่นวาย ไม่สงบ มีทุกข์ อยู่ทั้งกลางวันทั้งกลางคืน แต่ถ้าปฏิบัติ ตามพระพุทธภาษิตนี้ ดับ หรือหักกิเลส ดับหรือหักใจ ในส่วนที่เป็นอดีต ในส่วนที่เป็นอนาคต และในส่วนที่เป็นปัจจุบันได้ ก็จะ เป็นผู้ที่มีจิตใจ สงบ มีจิตใจมีความสุข ตลอดวันตลอดคืน ยกเอากลางคืนขึ้นเป็น ที่ตั้ง ก็แปลว่าทั้งคืน ก็จะมีจิตใจที่สงบ มีสุขอยู่ตลอด ทั้ง ปฐมยาม มัชฌิมยาม ปัจฉิมยาม แปลว่า ตลอดราตรี จิตใจเป็นจิตใจที่เจริญ ด้วยความ สุขอันเกิดจากความสงบเป็นอันเดียวกันหมด เพราะฉะนั้น จึงเรียกว่า ภัทเทกรัตตสูตร เป็นพระสูตรที่ตรัสสอนทางปฏิบัติที่จะให้ มีความสุขอันเกิดจากความสงบอยู่ ตลอดคืนตลอดวัน หรือยกเอาราตรีขึ้นมาก็ตลอดราตรี พระพุทธเจ้าเอง ก็ได้ทรง ตรัสแสดงอธิบาย พระอานนท์ ก็ได้ แสดงอธิบาย ตามที่ ได้ ยกมาแสดงอธิบายไว้ในครั้งก่อนๆนั้นแล้ว และท่าน พระมหากัจจายนะก็ได้แสดงอธิบาย ซึ่ง ท่านเน้น อยู่ที่ วิญญาณ คือใจ ซึ่งมีปฏิพัทธ์ คือความผูกพัน โดยอำนาจของฉันทราคะ ความ พอใจ ยินดีติดอยู่ หากว่า มีปฏิพัทธ์ คือใจมีปฏิพัทธ์ อยู่ใน ตากับรูป หูกับเสียง จมูกกับกลิ่น ลิ้นกับรส กายและโผฏฐัพพะคือสิ่งที่ถูกต้อง มโนคือใจและธรรมะคือเรื่องราว อันเป็นส่วนอดีตคือล่วงไปแล้ว ก็ ย่อมจะมีความอภินันท์ ยินดีเพลิดเพลินอยู่ในส่วนที่เป็นอดีตนั้น หากมีปฏิพัทธ์ อยู่ใน ตากับรูปเป็นต้นอันเป็นส่วนอนาคต โดยหวังที่จะได้ ในส่วนที่ยังไม่ได้ ก็ย่อมจะมีอภินันท์เพลิดเพลินไปในส่วนที่เป็นอดีตนั้น ในส่วนที่เป็นอนาคตนั้น ในปัจจุบัน ก็คือตากับรูปเป็นต้นที่เป็นปัจจุบัน หากว่าจิตมีปฏิพัทธ์ ก็ ย่อมจะมีอภินันท์ ยินดีเพลิดเพลินอยู่ในส่วนที่เป็นปัจจุบันนั้น เมื่อเป็นดังนี้ก็ยังงอนเงินคลอนแคลน เพราะฉะนั้น ก็ต้อง ดับใจที่เป็นปฏิพัทธ์นั้น ในส่วนที่เป็นอดีต ในส่วนที่เป็นอนาคต และแม้ส่วนที่เป็นปัจจุบัน จะปฏิบัติดังนี้ได้ ก็จะต้อง ทำสติคือความกำหนดปัญญาคือความรู้ ให้รู้จัก อดีตว่า ล่วงไปแล้ว ให้รู้จักอนาคตว่ายังไม่มาถึง และให้รู้จักปัจจุบัน ว่าเป็นอนิจจะไม่เที่ยง ทุกขะเป็นทุกข์อนัตตาไม่ใช่ตัวตน โดยเจาะแทงตัวเรา ลงไปให้เห็นนามรูป ให้เห็นขันธ์ ให้เห็นอายตนะ ว่าเป็นสักแต่ว่านามรูปสักแต่ว่าเป็นขันธ์เป็นอายตนะ เป็นสิ่งที่เป็นอนิจจะไม่เที่ยงเป็นอนัตตา เมื่อเป็นดังนี้ วิปัสสนาญาณ จึงจะปรากฏ เป็นความหยั่งรู้ถึงไตรลักษณ์ เป็นความเห็นแจ้ง ในไตรลักษณ์ เมื่อวิปัสสนาญาณปรากฏขึ้นใจอันประกอบด้วยปฏิพัทธ์ก็ดับ ตัวปฏิพัทธ์ก็ดับ ตัวเรา และนามรูป ในเรื่องนั้น ก็ดับ ทั้งนี้ก็ต้องอาศัย ปัญญา พร้อมทั้งสติ คือสติปัญญา ที่เป็น ข้อปฏิบัติเพื่อที่จะ ให้ได้ วิปัสสนาญาณ อันเป็น ความเห็นแจ้ง และ เมื่อ ได้วิปัสสนาญาณขึ้นมา กิเลสก็ดับใจนั่นก็ดับ นามรูปนั่นก็ดับ ก็จะได้ วิชาวิมุตติ อันเป็นความรู้พ้น และจะได้ปัญญา ที่เป็นวิชาวิมุตติ สืบต่อไป เพราะฉะนั้น ปัญญานั้น จึงมีปัญญาหน้าปัญญาหลัง มีปัญญาที่สืบต่อไป ปัญญาหน้านั้นก็คือปัญญาเพื่อที่จะ ได้ตัว วิปัสสนาญาณ เพื่อที่จะดับ เพื่อที่จะหักดังกล่าว และเมื่อหักดับได้แล้วก็ได้ปัญญาที่เป็นตัววิชาวิมุตติรู้พ้น และเมื่อได้ปัญญาที่เป็นตัววิมุตติรู้พ้นก็ได้ปัญญาที่เป็นตัวรู้ สืบต่อไป เมื่อว่าอย่างสูง ปัญญาหน้านั้น ก็เป็นปัญญาที่เป็นมรรค ปัญญาหลังก็เป็นปัญญาที่เป็นผลปัญญาที่สืบต่อไปก็เป็นนิพพาน เปรียบเหมือนอย่างว่าการเรียนหนังสือ เพื่ออ่านหนังสือออก นั่นเป็นปัญญาหน้า เมื่ออ่านเมื่ออ่านหนังสือออก อ่านหนังสือได้ก็เป็นปัญญาหลัง และเมื่อได้ปัญญาหลังคืออ่านหนังสือออกก็อ่านได้ตลอดไป นั่นเป็นปัญญาที่เป็นนิพพาน ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป